ขณะนี้เวลา ห้าโมงเย็นเพื่อนๆห้าโมงสี่สิบแปดนาที แดดคักแดดเนี่ย เขากำลังงาม ฝนกสิมาปะ สามเข่าพี่น้องเอิดเติดพุ่นนะ ตอนว่าน้ำท่วม บานนี้ปัดพ่อสามน้ำพอสิแห้งปลาได้บ่านี้ หญ้าหญ้าก็สิเกิดได้คันน้ำแห้ง เพราะว่าเขามันยัง คุ้มหญ้าบ่บ่เพียงพอเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ยคักนี่ว่ะ เหงื่อไหลไข้หน่อยบรรยากาศในเมื่อแรงเพื่อนๆเสียงนก เสียงนก เสียงเขียดอีแอกห้องแอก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  บรรยากาศคุณยายว่าจะลอยเข้าป่าเห็ดลอยบ่ได้ เพราะว่า ลืมเอาน้ำมานำ ก้มหลายตาบวมเบิดแต่จ้ะเพื่อนๆก้มถอนหญ้าแน่ สับแจหน้าแน่ สามไปนำเนาะ ขึ้นไปนี่ก็จะไปลกเอากาอยู่ข้างบนเข่าลกเข่าแม่นลกกาเพื่อนๆลกกามันง่ายลกเข่านี่เฮาสิย้อนเอาหาเอาแต่หมองมันหนาเนาะ หมองมันบางเฮาก็บ่เอาบ่ลกจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยซ่าได้มาเท่าละ สองมัดสามมัดอันนี้จะไปลกตืมเหลืออยู่สองมัดเนาะ จะไปลกตืมอีก ชีวิตเกษตรกรเพื่อนๆเอ้ยหนัง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เขากินผักคือแสบแต่ละเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องสู้ เพราะว่าเฮากินแสบ <laughs> ซื้อกับแพงนะเพื่อนๆแต่ว่าขายบ่แพงเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกา ประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณห้าสิบนาทีเนาะแดดคักเลยว่ะ แดดคักแดดแน่ หันไปทางตะเวนตกพุ่นกระแดดแดดพุ่น อันนี้เขาหน้าคุณย่าจ้ะ เขาหน้าข้างๆเพิ่น เอาเพิ่นบ้านเนี่ยมีเขาเพื่อนๆ <laughs> มันย้อนแสงเนาะคุณยายวานก่อนเพิ่นอยู่ประมาณ วานก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยเพื่อนๆก็บ่ได้นานจน จนแบบว่านานจนเกินไปเนาะแค่อาทิตย์เดียวก็ห่างกันแล้วเพื่อนๆ ขนาดแค่วันเดียวยังห่างกันเลยเนาะ เขาของคุณยายเนี่ยถ้าน้ำมี ถ้าฝนมาอีก น้ำเต็มขั้นคุณยายก็ตัดแล้วตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ เราจะใส่ปุ๋ยน้ำเยอะๆนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าตัดแล้วตัดแล้วเขาก็ เขาก็ขังน้ำไว้เต็มขั้นแท่หน้าเลย พวกวัชพืชมันก็จะตามันก็จะตุยไปเนาะ มันก็จะตุยก็เหลือแต่ข้าว เดี๋ยวฝนมาแล้วคุณยายจะ ตัดให้เบิ่งเพื่อนๆต้องขยันลงคลิป เย็นนี้ต้องนอนดึกพ่อเข้าไปเยี่ยมเพื่อนเนาะเพราะว่า วันนี้โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวาน หาสาเหตุเพิ่งเจอว่าที่ชาร์จแบตเตอรี่มันเสื่อมมันเสียนะเพื่อนๆมันหลายปีแล้วเนาะ คุณยายต้องหิวน้ำคุณยายต้องไปกินน้ำที่บ้านก่อน เพราะว่าพูนบ้านคุณยายกับ ห่างประมาณ จากหน้านี้เนาะ ก็ประมาณหลายเมตรสี่ห้าร้อยเมตรอยู่เพื่อนๆ <laughs> ประมาณครึ่งกิโลได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหน้าน้องสาวเนาะ เพิ่นเมื่อมีไผเฮ็ดคุณยายก็ต้องเฮ็ดส่วนหน้าคุณยายเองก็อยู่ทางบนพูน พาหลานมันเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆถ้าเขาบ่พาเฮ็ดเขาก็จะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ หนึ่ง หนึ่ง อันคือว่าเงินนั่นแหละ ทรัพยากรในกระเป๋าก็บ่มีเนาะเด็กน้อยมันบริหารงานบ่เป็น ถ้าเราไม่บริหาร จะให้คนเศร้าก็ได้อยู่ แต่ว่า กินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวบ่แซ่บหยังบ่ เขาเจ้าเอาข้าวไปให้ก็จักมีบางหญ้าจักหยังแน่เนาะ หญ้าก็สิหลายกว่าเห็นหมู่เพิ่นเวลาจะนึ่งข้าวหรือว่าจะหุงข้าว ก็เลือกหญ้าออกซะก่อน สำหรับคุณไส้ยายคุณยายบ่ได้ใส่ อัน คุ้มหญ้าเนาะคุณยายก็ใช้วิธีตัด ซึ่งเราได้ผลทำมาเป็นสิบปีแล้วเพื่อนๆหนึ่ง เราได้ปุ๋ยสด เราได้ปุ๋ยสดตัดแล้วเราก็ เอาวะเอาไว้ที่นั่นเลยเราไม่เอาออกหนาหรือบางเราก็ไม่เอาออกเพื่อนๆมันก็จะเน่า พอมันเน่าแล้วจะเป็นปุ๋ยสด เนาะ เราก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยนายี่สิบไร่คุณยายจะใส่ ประมาณ สองร้อยห้าสิบกิโล หรือว่าหากระสอบเพื่อนๆแล้วก็ตอนจะเกี่ยวอีกซึ่งเป็นคนอื่นจะใส่เยอะกว่านั้น แต่คุณยายใส่วิธีตัดแล้วก็เฮาหนึ่งประหยัดปุ๋ยเนาะ ประหยัดปุ๋ยแล้วก็ คุณยายจะไม่มีอย่างอื่นใส่ก็ทำอย่างนั้นเลยเป็นประจำทำมาสิบปีแล้วค่ะเพื่อนๆนะนาหวานแล้วก็ใช้วิธีตัดแบบนี้ ซึ่งมันได้ผลไม่ขาดทุน แล้วก็มีกำไรมั่งนิดหน่อยแล้วก็ กำไรมันคือข้าวกินเนาะ ส่วนคนอื่นบางก็หลายๆคนเนาะเพื่อนๆทำนาขาดทุน <laughs> เพราะบางทีขาดการเอาใจใส่ขาดการ ขาดการเข้าใจขาดความขยันด้วยเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว คลิปนี้ก็ยาวแล้วจ้า แต่จะมีกระปูกัดนะเพื่อนๆที่ทำไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถึงรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจเราแล้วจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ามันจะยาว บ๊ายบาย